สาวสงศักดิ์ นินคราณเมืองพม่าที่นี้ แม่บุญปราด ยอดดี เหมือนเกิดในที่ แมนสวง แม่สวยผุดผาด ผ่องพัน งามเหมือนพระจันทร์เต็มดวง ฉันเองชื่อว่าศรีสุภยัตค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะเสด็จพ่อไม่ยอมให้เรามีพระสวามีสักทีเลย จะให้เรามีสวามีตอนอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ป่านนี้แล้ว เสด็จพ่อ
บ่นอะไรอยู่แล้วลูก
ผมฉันอยากมีคู่ครองเพคะ
อะไรนะ
ผมฉันอยากมีคู่ครอง
โอ้โหใจเย็นๆที่ลูกเราเป็นสาวเป็นแซ่
จะให้ใจเย็นเลยนักหนา
จะออก
ตอนนี้คนนอกเมืองอายุ15มีลูกมันคอกแล้วเนี่ย
โธ่ หมาหรือคนลูก
คน
อย่าออกตัวแรงลูก
เสด็จพ่อห่วงอะไรผมฉันนักหนา
เราเป็นผู้หญิงยิงเรือ ก็มาโถลูกสาวคนเดียวพ่อก็ต้องห่วงพ่อต้องทนุถนอมเอาไว้
แต่ว่าวันนี้เสด็จพ่อเนี่ยรับสมัครทหารใหม่ไม่ใช่เหรอเพคะ
ก็ใช่สิลูก
ถ้าหากว่าคนไหนถูกตามผมจะฉกมาเลยนะ
เออ
อ้าวเป็นอะไรกัน ก้มหน้าก้มตาทำไมไม่เงยขึ้นมาเนี่ย
อ้าว
ท่านพี่ อ้าว
ไม่เงยหน้าขึ้นซะแล้ว
เสด็จพ่อ หวยบ้าเลยพี่ไม่เล่นหวย เสด็จพ่อ
ทำไมไม่เงยพระพักให้พ่อเห็นหน้า
เราผมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไร
ผมจะโดนฟันหน้ามาเพื่อเสด็จพ่อ
เอ้า ไอ้หนูโอ้ยลูกพ่อ ใครปันหน้าจะมาเนี่ย มันอยู่ที่ไหนทหาร ไปจับตัวมันดิ
พ่อจัดการให้ก้าวผมทันด้วยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเสด็จพ่อจะทำอะไรให้ทหารไปไหนจะให้ไป
ตัวมันที่มันฟันหน้าพี่ชายเจ้า
โอ้ยเรื่องแค่ได้ขี้มาติ๋วนิดเดียวเองเก็บเอาไว้ก่อนเสด็จพ่อรับสมัครทหารใหม่ไม่ใช่เหรอเพคะ
จริงลูกจริงลูกเรื่องนี้เอาไว้ก่อนลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เก็บไว้ก่อน
มันขี้ปะติ๋วตรงไหนนะเสด็จพ่อ
เดี๋ยวไปเย็บมันก็หายแล้วแผล
แต่พี่โดนฟันหน้ามาเนี่ย
โอ้ ยแค่นั้นเองอะไรนักหนารับสมัครก่อนผู้ชายรอนอกเมืองเต็มไปหมดเลย
โอดแล้วแต่เจ้าเลยงั้นก็
โอ้พี่เล็ก
พี่
ผู้ชายเข้าแถวยาวเหยียดแล้วทำไมแกรัดคิวได้ไง
ใจเย็นๆหน้าแค่นี้
ก็มึงเป็นน้องกูไง ถ้าเป็นน้องกูควรจะเล่นรัดคิวได้
มีเส้น
เออน่ะไม่กินเกาเหลาหรอก
เฮ้ยไปเฮ้ย พี่จะเล่นจะพาไปรับ
ถอยพระคมพระเจ้าค่ะ
อ้าว
กระหม่อมฉันจะเลงขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
จะเล่นได้เรื่องไหม
ได้เรื่องพระเจ้าค่ะที่สั่งให้กระหม่อมฉันไปรับสมัครทหารทั้งหมด 20,000 คน คัดแล้วคัดอีกกระหม่อมฉันคัดหัวกะทิเก่งที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
หัวกะทิเลยเหรอ
หัวกะทิเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้โหแหม
ได้มาแล้ว
หมื่น
สองคนพระเจ้าค่ะ
ทุยโอ้โหขี้คุยจริงๆจะเล่น
กระหม่อมฉันจะเล็งมองใครต้องไม่ผิดขอแนะนำสองคนที่บอก น้องชายกระหม่อมฉันมังคยอ และก็ มังกะเพรา
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยพี่
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายความฝ่าบาท
มังคยอพระเจ้าค่ะ
มังคยอ
สวยแท้งามแท้ ชุดสวยซะเหลือเกิน
ฉันเหรอ
ชุดเนี่ยชอบชุด
โถทุย
ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้แนะนำให้รู้จักเพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องศึกสงคราม
อับ
ก็เลยไม่ได้พามาแนะนำให้รู้จักพระเจ้าค่ะ
นี่เป็นอะไรกับเจ้าเนี่ย
เป็นน้องชายแท้ๆเลยพระเจ้าค่ะ
เป็นน้องชายได้เหรอ
เพิ่งโตพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ใจเย็น เจ้าไม่เคยมีลูกมีเมียแล้วเจ้าไม่เคยมีน้องแล้วนี่ มีน้องได้ยังไง
แหมกำฉันโตมานานแล้วออกศึกสงครามไม่ได้คุยกันเรื่องน้องเผอิญมันเพิ่งโตก็เลยจะฝากตัวเป็นทหารพระเจ้าค่ะ
นี่ มึงจะบอกนะว่าไอ้ตัวนั้นนะน้องชายคนสุดท้องมึงด้วย
นั่น18พระเจ้าค่ะ
18
แต่ครับผม
18
ใกล้ๆกับกูเลยนะ เอาละไหนๆมาก็ดีแล้วจะขอแนะนำให้รู้จักกับพระธิดาของฉันชื่ออะไรนะ
มังคยอพระเจ้าค่ะ
มังคยอ
พระเจ้าค่ะ
นี่คือ ศรีสุพยรัตน์ลูกสาวของฉัน
คนไหนเพคะ
ทำความคารวะพระองค์ท่าน
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
ถวายพระพรพระเจ้า
จะเอาอ่ะ เอา
เอาอะไร
คนนั้นน่ะ
เอ้ยจะเอาอะไรก่อนนี่มาโถหน้าเกลียดลูก
ให้สอนเร็วๆที่จะเอา
พระโถอีหนู
พระองค์
อะไร
จะเริ่มการประลองฝีมือได้หรือยังพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแนะนำคนสำคัญเลยราชโอรสของฉันนี่รู้จักว่าเจ๊นี่
มังคยอ
ละเดชะ
ทำความเคารพพระองค์ท่าน
ถวายพระพรอ้าวแผลยังไม่เย็บอีกเหรอแผลน่ะ
ว่าไงลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
แผลไม่เย็บอีกเหรอ
ว่าไง
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละพระเจ้าค่ะ
ตัวไหน
ตัวนั้นเลยเสื้อสีฟ้าเลยสีน้ำเงินเลย
มาทำอะไรลูก
มันเฉาะหน้ากล้าผมฉันพระเจ้าค่ะ
ทหารจับตัวมัน
จัดการเลยเลยพ่อ
จับตัวมัน
เดี๋ยว
แล้วพ่อจะทำอะไรเนี่ย
มันสิลูก
จับไม่ได้ มาลองฝีมือก่อนจะไปจับอะไรเขาเล่า
จะประลองฝีมือได้ไงก็เมื่อมันเฉาะหน้าพี่
ไม่ได้ เดี๋ยว
ไอ้หนู
ว่าไงพ่อ
เรื่องนี้เอาไว้ก่อนลูกประลองฝีมือก่อนพอประลองฝีมือปุ๊บ นี่ตัวยืน ลูกชายเราตัวยืน
เดี๋ยว
ทำไมลูก
เสร็จพ่อพูดอะไรเนี่ย
พอโถเอ็งแข็งกับมันดูที่รูปร่างหน้าเอ็งแข็งกับมัน
แข็ง เสร็จพ่อไม่มีตาเหรอพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องเข้ามาเนี่ย
ทำไม
หน้าข้าของฉันยังแหกไม่ได้เย็บเลยจะไปสู้กับมันได้ยังไงเล่า
พอโถ ใช้ไหวพริบปฏิภาณพอเอ็งจะล้มปุ๊บพอมันจะล้มปุ๊บจะมีโอกาสปุ๊บมึงฆ่าเลยลูกฆ่าเลยเดี๋ยวพ่อจะอยู่ข้างหลังลูกเป็นด้ามไงเป็นด้าม
เอ๊ะพระองค์ท่านเดมิทรทำไมลุกลิกลุกลิกกันเลย
ช่วยก้าวของฉันใช่ไหม นี่ถือโซ่
มาใครจะประลอง
ใคร
มา
ถือโซ่แกเห็นเสด็จน้องนะ
โชว์ฝีมือให้ที่พี่สอนมานะมังคยอ
สู้ๆนะมังคยอ
ฝึกซ้อมทุกวันหรือเปล่าเนี่ยน้องกูเนี่ย
เฮ้ย เก่งจังเลย
ทหารจับตัวมัน
เอ้ยเดี๋ยว เสด็จพ่อเป็นอะไรเนี่ย
จะจับตัวมันไงเล่า
เขาชนะต้องมอบยอมไม่ได้จับตัว
ว่าชนะนี่หว่า
เสด็จพ่อ
อุ้ยนึกว่าแพ้
เสด็จพ่อ
อะไร
มันทำร้ายหน้าข้าหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ
เรื่องขี้วัดติ๋วแค่นี้เอาไว้ก่อนลูก
เรื่องขี้ปติ๋วอีกแล้ว
ใช่ นั่งเฉยๆเลย
เอาละ จะขอแต่งตั้งให้เจ้ามังคยอ เป็นแม่ทัพ ในเมืองนี้
ช้าก่อนเสด็จพ่อ
อะไรอีก
มันทำร้ายก้าวหม่อมฉันมา เสด็จพ่อก็เล่นขี้ปติ๋วเสด็จพ่อไม่เคยรักก้าวหม่อมฉันเลยเชื่อแต่น้อง
อ้าว
ข้าหม่อมฉันอยากจะรู้จริงๆถามจริงๆนะพระเจ้าค่ะนี่ลูกหรือไม่ไงนะฮะ
อ้าว
เชื่อกันมั่งสิเสด็จพ่อ
ทำไมพระองค์พูดอย่างนั้นน่ะ
ไอ้ถามหน้าเกลียดไม่
นี่เสด็จพ่ออย่าบอกนะว่า เสด็จพ่อจะเห็นไส้ดีกว่าขี้
เฮ้ย เห็นขี้ดีกว่าขี้
เฮ้ย
ไอ้หนูพูดผิดลูก
เห็นไส้ดีกว่าขี้เฮ้ย
เห็นไส้ดีกว่าขี้
ถูกแล้วมึงจะอะไรนักหนาเนี่ย
ถูกแล้วเหรอ ขี้ดีกว่าไส้ขี้ดีกว่าไส้
ไม่ได้ ไม่ได้นะเสด็จพ่อข้าผมฉันไม่ยอมอ่ะมันเฉาะหน้าข้าผมฉันมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไปก่อน
อีหน้ายาวนี่มีอะไรดีเสด็จพ่อเสด็จพ่อเชื่อมันเลย
ไป ไปเถอะลูก
เอาอะไรกูเป็นหมาเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ลำเอียงนะชัด
เอา
ไป
ที่นี่เดี๋ยวหน้ามาเฉาะหน้ากู เกิดเรื่องอะไรขึ้นข้าผมฉันไม่รับรู้ด้วยไปแล้ว
ขาดิ
ไป
น่ารำคาญ
โชว์ แม่ดี
เสด็จพ่อมานี่เป็นค่ะ
ว่าไงลูก
เอ๊ะทำไมอ้าว องค์เลมิทอนนี่แต่ก่อนเคยออกศึกสงครามมาเนี่ย
ดีนะผมแบกมาพยุงได้
เรา
เจ้าหาถึงไหนเนี่ย
อีหนูมีอะไรลูกมีอะไร
เราไม่ใช่อายุ20 22นะจะมาเล่นแบบนี้เอามาพึ่งเอามาพาดกันหานะจ๊ะ
ได้ไง
ลิเกเราเนี่ยช่วงหลังนี่ป่วยกันหลายคนว่ะ
เด็ดพ่อ
ว่าไงลูก
หนูอยากเล่นมังกยอ
หนูจะเล่นอะไรล่ะลูก
อยากเล่นมังกยอ
หนูเล่นไม่ได้เขาเป็น
ไม่เอาหนูจะเล่นอ่ะ
หนูโตแล้วหนูเล่นไม่ได้ลูก
ไม่เอา เสด็จพ่อไม่
จะเล่น
เอ๊ะ
ให้หนูเล่นนะ
ของ
ก็พ่อบอกว่าให้เล่นไม่ให้เล่น
ไม่ให้ดูเล่นนะจะตักลูกชิ้นกินให้ตายเลย
โอ้ ยอีหนูอีหนูอีหนูจะเล่นนานไหมนะลูก
เล่นทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้ยไม่ไปถามมันก่อนแล้วมันจะไหวไหม
ไม่เอาดูจะเอาถ้าแต่เด็กพ่อทำไม่ได้นะมันก็จะตายให้ดูเลยจะกินให้ตายเลย
เฮ้ยสงสัยจะเป็นเมียจริง
จะไปนอนในห้องนะ
ฮะ
สงสัยจะเป็นเมียจริง
เอาไปส่งด้วย
มึงพูดจาส่งเดชลบหลู่
ไอ้แจง
พูดอะไรเชื่อหมดเลย ต้องยิงอับ
จะไปไหนก็ไปสิมีธุระแล้วเนี่ย
อ้าวพระองค์ ถ้าเกิดก้าหม่อมฉันหมดกิจธุระ ก็ขอพาตัวน้องชายกลับบ้านเลยนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกูบอกให้มึงนะไปคนเดียวกูยังไม่ได้คุยกับไอ้มังคยอทหารเลย
อ๋อนี่แสดงว่า เมื่อมอบยศเสร็จพระองค์ท่านจะจัดเลี้ยงฉลองเองเลยหรือพระเจ้าค่ะ
จะจัดเลี้ยงฉลองส่วงนึงไปกินที่บ้าน ก็ขนาดนี้ใครจะให้กินไหวไป
ถ้าอย่างนั้นก้าหม่อมฉัน ขอทูลลาพระองค์กลับบ้านก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ไป
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวฉันตามไปพี่
มังกรยอรีบกลับบ้านนะ
จ้ะ
เฮ้ย
ทำไม
มึงในตัวสำคัญนะ
ทำไม
รีบกลับบ้านรีบกลับรีบกินรีบกลับเลยนะ
แกเป็นห่วงมันใช่ไหม